อือหือ น่ากินไหมคะทุกคน ว้าว น่ากินไหมคะ อันนี้โรยเม็ดกระถินนะคะทุกคน โรยเลย มาค่ะทุกคนแซ่บๆด้วยกันค่ะ อืม แซ่บๆค่ะ วันนี้จะตำส้มตำนะคะ สดๆจากต้นนะคะ นี่พี่สาวปลูกไว้ ให้ดูให้ดู เอาลูกไหนดีเนาะ เอาลูก ประมาณนี้ดีกว่าเนี่ยเนี่ยเอาลูกนี้ดีกว่า ไปผัด เอ้ย ไปตำผัดก็ได้นะคะทุกคน อืม อ๋อ มีกล้วยตานีด้วย นี่ตะไคร้ที่แกปลูก ต้นนี้ก็เริ่มแล้วนะคะทุกคนเนี่ย เริ่มจะได้กินแล้วไอ้สองต้นเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย นอนนอนนอนแกมาอวดต้นตานี อ่ะ อันนี้ก็จะได้ตัดไปตำแล้วค่ะ ไม่รู้ใครเคยกินไหมตำกล้วย เป็นกล้วยตานีนะคะทุกคน เดี๋ยวได้ซูมให้ดู ให้ดูใกล้ๆ นี่ลูกโตๆเหมือนกัน นี่เห็นไหมคะทุกคน นี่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  นี่ค่ะทุกคน ปีนี้ได้กินเยอะ พี่สาวดูแล เราก็รอกิน เดี๋ยวเราไปตำก่อนนะคะทุกคน นี่ ประมาณนี้ แล้วเราก็ ติดเอาขิงด้วย เอา เด็ดเอาใบขิงนะคะทุกคน ไม่รู้กินกับส้มตำได้นะคะนี่หอมเหมือนกันนะคะแต่บางคนเขาอาจจะไม่กิน แต่เราว่ามันก็อร่อยมันหอมดีค่ะทุกคน นี่เราจะไปตำแล้วก็จะใส่ขนมจีนด้วยนะคะ รอชมนะคะทุกคน นี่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 ได้ สดสดจากต้น เดี๋ยวเราก็ จะมาตำกินกับขนมจีนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราต้องปอกเปลือกก่อน ก้นมะละกอก็สับแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาตำกันเลยนะคะ เคลียร์สถานที่ก่อน นี่ เดี๋ยวโขกข้างล่างก่อน นี่ มันจะใส่ เพิ่มพริกไปอีก แต่ไม่ได้โขลกละเอียดมากหรอกค่ะเดี๋ยวจะเผ็ดเกิน อ้าว และกระเทียมไปไหน อ่า ใส่กระเทียมหนึ่งกีบพอนะคะทุกคน กลัว นี่นี่นี่ ลองนี่เลยลูกนี้จะเปรี้ยวนะคะทุกคน นี่ วันนี้ย้ายบรรยากาศมาตำหน้าบ้าน ไม่ต้องใส่มะขามนะนะถ้าใส่มะอึก มะอึกหรือแถวบ้านเรียกมะเขือคายนะคะทุกคน ใส่ส้มตำแค่สามลูกนี่ก็เปรี้ยวแล้วค่ะ โขลกนิดนึง ไม่รู้ใครเคยใส่หรือเปล่า บางคนเขาก็ชอบ บางคนเขาก็ไม่ชอบ อืมที่กระเด็นใส่แขน ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะทุกคน เท่านี้เลย อืม จะมาเพิ่มความหอมด้วยกะปินะคะ กะปินี่ไม่เค็มมากนะคะทุกคน จะใส่แล้วจะหอม อืม ตำส้มตำขาดไม่ได้นะคะทุกคน โอ้ ไม่มีช้อนใหม่เลย ขี้เกียจเข้าไปเอา อ้าว นัวนัวแซ่บแซ่บ นี่ก็ น้ำปลาร้าประมาณนี้สี่ช้อนโต๊ะ ชิมหน่อย อืม แซ่บ แซ่บหลาย แซ่บหลาย สะใจเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเสียดาย ใส่เส้นมะละกอลงไป อืม อ่ะ อือหือ แซ่บบอแซ่บบอ น่ากินไหมคะทุกคน อืม อร่อย อร่อยจริงๆค่ะ ใส่น้ำปลาอีกนิด เพื่อใส่ขนมจีนนะคะทุกคน น้ำปลาประมาณสองช้อนเลย เพื่อขนมจีน ซื้อขนมจีนมาแพ็คละสิบบาทนะคะ นุ่มๆ แถวบ้านส่วนมากจะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ แต่เจ้านี้อร่อย อ้าว ลืมคนเลย นะคะทุกคน ข้างนอกนี่มันบรรยากาศดี ข้างในครัวจะมืดอึมครึม ว้าว น่ากินไหมคะ อันนี้โรยเม็ดกระถินนะคะทุกคน โรยเลย ใบขิง หอมๆค่ะทุกคน นี่ นี่ สุดยอดแล้ว แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะทุกคน เมนูง่ายๆบ้านๆอีกตามเคย ตามสไตล์โซดานะคะ มาทานด้วยกันค่ะ นี่ให้ดูนะคะทุกคนใกล้ๆเลย ส้มตำแบบง่ายๆตามสไตล์โซดานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราลงนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ มาค่ะแซ่บๆด้วยกันค่ะทุกคน